วัดค่ายนิคม อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ เป็นที่ตั้งของสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนาสาขาจังหวัดศรีสะเกษ มีพระอาจารย์มหาสมศักดิ์เป็นเจ้าอาวาส วัดนี้ยังทำหน้าที่สืบสานประเพณีแต่ดั้งเดิมทุกอย่าง คือทำหน้าที่ดูแลชุมชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการศึกษา การสาธารณสุข ควบคู่ไปกับการอบรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง คำว่าบวร บ้าน วัด โรงเรียน สามารถดูจากวัดนี้เป็นตัวอย่างได้ดี มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับทุกภาคส่วนในสังคม ทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางชุมชน พระทำหน้าที่เป็นผู้นำชุมชนในทุกมิติเช่นเดียวกัน การพัฒนาวัดค่ายนิคมเป็นไปด้วยความสามัคคีจากทุกบริษัท มีการประชุมร่วมกันระหว่างพระสังฆาธิการ ผู้นำท้องที่ ท้องถิ่น มีนายก อบต. กำนัน และผู้ใหญ่บ้าน และสถาบันการศึกษาทั้งสองตำบล คือตำบลนิคมพัฒนาและศรีตระกูล รวมถึงคณะกรรมการวัดในสังกัดวัดค่ายนิคม เพื่อปรึกษาหารือและกำหนดกิจกรรมที่พึงปฏิบัติเกี่ยวกับงานบุญพิธีต่างๆ ในระหว่างพรรษาปี 2515 นี้ เห็นไหมคะ วัดพระชุมชนคือเป็นสิ่งเดียวกัน เป็นอันเดียวกัน ผู้ที่อุปถัมภ์ค้ำจุนประเทศนี้สังคมนี้ก็คือพระพุทธศาสนานะคะ ต้องขอย้ำแบบนี้อยู่บ่อยๆ เพราะความจริงมันเป็นแบบนี้ ช่วงโรคระบาดก็เป็นวัดและพระที่ออกไปช่วยเหลือ ช่วงน้ำท่วมไฟไหม้ก็เป็นวัดและพระเป็นแหล่งพึ่งพิงพักพิง พุทธศาสนิกชนก็ยินดีจะสนับสนุนบริจาคผ่านวัดมากกว่าที่จะผ่านองค์กรเอกชน หรือผ่านตัวบุคคลนะคะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะเขาเชื่อในศีล 227 ข้อของพระสงฆ์ ถึงแม้ว่าจะมีข่าวไม่ดีต่างๆ นานากับพระบางรูป แต่จำนวนพระในประเทศไทยเนี่ย 200,000 กว่ารูปเนี่ย มันก็ต้องมีบ้างที่มีข่าวไม่ดีเป็นปกติ แต่ส่วนมาก 99.99% ก็ยังเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ หากศรัทธาพระพุทธศาสนาในประเทศไทยไม่เข้มแข็ง เราจะไม่สามารถรักษาสถานภาพพระพุทธศาสนาให้คงอยู่เช่นทุกวันนี้ได้ในปัจจุบัน ฝากเอาไว้แก่ทุกๆ ท่านที่พยายามจะบั่นทอนความสำคัญของพระพุทธศาสนาลงไปนะคะ ศาสนาพุทธหายไปจากสังคมเมื่อไหร่ทุกท่านจะเดือดร้อนแน่นอน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสมาคมปกป้องพระพุทธศาสนามาโดยตลอด สวัสดีค่ะ